เก้าศูนย์แปดเก้า งานซิปรอบใบกลางนะคะ คล้องมือ คล้องมือซิปรอบใบกลาง ตัวนี้ เก้าศูนย์แปดเก้า ฐานกระเป๋าของเขาค่ะ จะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่งนะคะ ห้าจุดห้า สำหรับตัวนี้ความสูงของเขาจะอยู่ที่สามนิ้วครึ่ง สามจุดห้า ลักษณะงานจะเป็นงานสองลอนค่ะ ด้านหน้าจะเป็นงานเปิดเข้ามาได้ เป็นงานกระดุมปิดแม่เหล็กนะคะ ช่องเสียบการ์ดค่ะ แนวตั้งสี่ใบ แนวนอนสองใบ สองข้างซ้ายขวาใส่ได้ สิบสอง การ์ด ช่องใส่ธนบัตรค่ะ อยู่ที่ด้านบนตรงนี้ ลอนที่สองค่ะ คุณพี่จะเป็นงานสิบรอบแบบนี้ เปิดไปด้านใน บุด้วยผ้าซับในทอลายแบรนด์อย่างสวย งานจริงคือเลิศมากนะคะ และมีช่องผนังด้านข้างข้างในให้ด้วยนะคะ สำหรับช่องนี้สามารถใส่ธนบัตรเพิ่มเติมได้นะคะ ใส่เป็นธนบัตรแบงค์พันพับครึ่งได้เลยนะคะ ธนบัตรแบงค์พันจะไม่เลยขอบ ใส่เหรียญหนึ่งช่อง ใส่ธนบัตรหนึ่งช่อง รูดซิปปิดเพิ่มเติมแบบนี้ได้เลย สำหรับรหัส เก้าศูนย์แปดเก้า ค่ะคุณพี่ ตอนนี้กัญญามีสีที่หนึ่งสีทะเลค่ะคุณพี่ สีที่สองค่ะดำค่ะดำนะคะดำ ใครที่เลือกไม่ทันแคปหน้าจอเก็บไว้นะคะ แล้วก็คุยกับน้องแอดมินย้อนหลังได้เลย กากีค่ะคุณพี่กากี น้ำตาลค่ะ ดำน้ำตาลกากี อันนี้มีสต็อกนะ เพราะสต็อกเพิ่งเข้าหลังจากที่ออเดอร์ต่างประเทศส่งออกไปแล้วนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล สีมิ้นท์ค่ะคุณพี่ สีมิ้นท์อันนี้คือที่มินเมย์ไม่แน่ใจว่ามีใบนี้ใบเดียวหรือว่ามีสองใบเนาะ คุณพี่ถัดไปค่ะ สีชมพูค่ะ คุณพี่สีชมพูนะคะ ชมพูมีสองใบ อ่ะตามด้วยสีม่วงค่ะ สีม่วงก็มีสองใบนะคะ อ่ะเดี๋ยวกัญญาใส่ในกล่องแบบนี้ให้คุณพี่แคปหน้าจอนะ สีพร้อมส่งค่ะ